คุณภาพชีวิตคนพิการเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการนะคะ เรื่องการสร้างความรู้ความเข้าใจในการเฝ้าระวังป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบในวันนี้นะคะ โดยที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะคะ หรือสำนักงานปปชนะคะ ได้มีการจัดทำยุทธศาสตร์ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะคะ ระยะที่ 2 ในพศ 2556 ถึง 2562 นะคะ โดยมีวัตถุประสงค์
งาน ท่านวิทยากรท่านดร.บรรจงปิยมาศนะคะ ท่านองค์กรคนพิการนะผู้แทนองค์กรคนพิการท่านสมาชิกผู้พิการทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาเป็นประธานนะคะในการเปิดอบรมในเรื่องของการสร้างความรู้ความเข้าใจนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการประชุมเชิงปฏิบัติการนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะเนื่องจากวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาพบพวกท่านนะคะซึ่งในวันนี้ก็เป็นการจัดนะคะประชุมสัมมนาพวกเรานะคะในเรื่องของการป้องกันทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของนโยบายของรัฐบาลนะที่อยากให้ทุกภาคส่วนได้มีการกิจกรรมจัดตรงนี้นะคะแล้วก็วันนี้เรามีการมาพบกันนะคะสองภาคเลยนะคะคือภาคเหนือกับภาคอีสานนะคะแล้วก็เราจะมีการจัดครั้งที่สองอีกนะคะที่วันนี้มีของภาคกลางนะคะกับภาคใต้นะจะมีในวันที่ 27 มกราคมนะคะก็จัดที่นี่นะคะจะจัด2รุ่นนะคะรุ่นของท่านที่มาวันนี้ก็ถือเป็นรุ่นแรกนะคะที่ทางกรมพก.เองได้ให้ความสำคัญนะให้กับ ผู้แทนสมาชิกนะคะขององค์กรคนพิการนะคะรวมทั้งบุคลากรนะคะที่ทำงานกับคนพิการทั่วประเทศได้มา สร้างความรู้ความเข้าใจกันนะว่าในเรื่องของการทำยังไงที่เราจะ ให้ประเทศชาติของเราเจริญก้าวหน้านะโดยเฉพาะเรื่องของการทุจริตกับการประพฤติมิชอบนะคะว่าเราช่วยกันรณรงค์ยังไงเพื่อให้ประเทศชาติเราพัฒนามากขึ้นนะคะการประพฤติมิชอบเนี่ยนะคะหรือการทุจริตก็นำมาซึ่งประเทศชาติเราเนี่ยเสียหายมาในหลายปีมาที่ผ่านมานะคะก็วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีที่พวกเราได้มาประชุมสัมมนาแล้วก็ระดมความคิดเห็นแล้วก็จะเป็นส่วนที่เราจะได้นำเสนอนะคะให้กับทาง
ร้อยสารนครไทยต่อต้านการโกงกินครับ ไม่ให้กินไม่ให้โกงเลยครับผมต่อต้านทุกอย่างครับ เราผลักดันทุกอย่างออกไปไม่ให้เข้ามาใกล้ กลุ่มคนของเราครับ ผลักดันอย่างเดียว
ผลักอ๋อสัญลักษณ์คือผลักออกไปครับอ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
กลุ่มที่ 9 นะครับนะก็ประกอบด้วยอ่างทองอุตรดิตถ์อุดรธานีอำนาจเจริญ
ครับ
ครับผม 4 อ หยุดสักนิดความคิดโกง
โอ้โห4 อ 4 อ หยุด
ต้านคอร์รัปชัน สิ้นชาติ สิ้นแผ่นดิน ถ้าไม่สิ้นคอร์รัปชัน
โอ้โห พวกเราหันหน้าไปทางด้านนู้นนะครับเขาต้องดูนิดนึงครับวิธีการการนำเสนอของพี่น้องเราครับเรียนเชิญครับ
ชื่อกลุ่มนะคะ ใสสะอาดป้องกันการโกง
ใสสะอาดป้องกันการโกง นี่สัญลักษณ์มือ
ครับ อันนี้
เยี่ยมครับ
สโลแกนนะคะ
สโลแกนครับ
ชื่อกลุ่มใสสะอาดป้องกันการโกง ร่วมมือร่วมใจเฮ้
ปรบมือให้กับพี่น้องเราครับเรื่อยนะชวนคิดแล้วคิดตามอาจารย์บรรจบไปเรื่อยๆเน้นทีมงานครับปัจจุบันนี้ทีมไทยแลนด์เป็นยังไงบ้างในเรื่องของการต้านโกง ร่วมมือกันหรือต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำ แล้วเรามาวันนี้เพื่อตรงนี้ใช่หรือเปล่านี่ เราต้องการจะสร้างเครือข่ายกันครับ เก้าอี้ตัวนี้ ท่านเชื่อไหมครับว่าหนักมากครับ เนี่ย ยกคนเดียวแทบไม่ไหวครับ เนี่ยยกทั้งมือนะอาจารย์บรรจบยกทั้งมือยกแทบไม่ไหวครับ ยิ่งถ้าอาจารย์บอกว่าให้ใช้นิ้วก้อยยกสิโอ้โหนิ้วก้อยนิ้วเดียวครับ ไม่ขึ้นนะ แต่ท่านเชื่อไหมครับว่านิ้วก้อยน้อยๆของท่านทุกนิ้วที่อยู่บนกลุ่มเราเนี่ยครับแค่ทุกคนยื่นนิ้วก้อยเข้ามาแล้ว
ต้นเสมอปลาย คนดีมีน้ำใจยิ้มสยาม
ครับ
ซื่อตรงโปร่งใสให้โอกาส สุจริตตรงไปตรงมา
ครับ
รู้จักละอายต่อบาป
ครับ
จริงใจมีคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือจริงใจเท่าที่ทำได้
ช่วยเหลือจริงใจเท่าที่ทำได้
มีน้ำใจ มีความเสียสละ
ครับ
มีจิตอาสา
มีจิตอาสาตรงกัน
ตรงไปตรงมามีความรู้แบ่งปัน
ตรงต่อเวลา
ร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกันทำงานครับผม
ปรบมือให้กับพี่น้อง
ทุกคนมีข้อดีในตัวคืออะไรบ้างนะคะ ก็คือ ตั้งใจทำงานครับ มีน้ำใจครับ
ตั้งใจทำงานมีน้ำใจ
ชอบช่วยเหลือผู้อื่น
ชอบช่วยเหลือผู้อื่น
ซื่อสัตย์ครับ
สำคัญมากเลยซื่อสัตย์ครับ
รักษาสัญญา
ครับรักษาสัญญา
มีทัศนคติที่ดีครับ
ใช่หรือคิดบวกครับมีทัศนคติเชิงบวกครับ
พึ่งตนเองได้ครับ
พึ่งตนเองได้
อ่อนโยนครับ
อ่อนโยนอ่อนหวาน
มีใจช่วยเหลือผู้อื่น
ชอบช่วยเหลือผู้อื่นและที่สำคัญเลยครับ
หมดแล้วค่ะ
ตั้งใจทำงานและใสสะอาดด้วยปรบมือให้กับพี่น้องกลุ่มที่10ครับ Very good เยี่ยมมากครับ โอเค
ตรงซื่อสัตย์ขจัดความทุจริต จากพิจิตรยโสธรเลยอุทัยธานีและอุบลบางส่วนนะครับ จากการระดมความคิดนะครับ ความหมายของคำว่าทุจริตหรือคอร์รัปชันนะครับ ก็ที่เห็นนะครับ เห็นแก่พวกพ้อง ถ้าธรรมดาเราอาจจะมองคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เราพิการการเคลื่อนไหวเราต้องเอาพวกเดียวกันนะตรงนี้นะครับคือบ่อเกิดของการทุจริตแน่นอน นะครับการเห็นแก่พวกพ้องการทำงานไม่โปร่งใส นะครับไม่ว่าการทำงาน ผมเป็นประธานชมรมคุณเป็นใครกรรมการธรรมดาอย่ามาถามผมมาก ผมบอกให้คุณทำยังไงก็เอาอย่างนั้นผมโครงการผมทำผมเขียนขึ้นมาแล้วผมได้รับเงินจากพมจ.มาแล้วผมจะทำเท่านี้คุณอย่าถามตรงนี้ก็คือความไม่โปร่งใสมันคือการทุจริตครับไปนะครับการทำงานไม่ถูกต้องการทำงานไม่ถูกต้อง ก็เหมือนกับเราได้โครงการขึ้นมานะครับส่วนมากผมจะยกตัวอย่างเกี่ยวกับองค์กรคนพิการแล้วนะครับเขาให้จัดอบรมการ ฝึกวิชาชีพ เขามีข้อหนึ่งที่บอกว่าเครื่อง ใช้สำนักงานบางสิ่งบางอย่างเราเบิกไม่ได้ถ้าเราไปเบิกอ้าวตู้เก็บเอกสารอย่างนี้เพื่อมาฝึกอาชีพในการ สานตะกร้าเขาไม่ให้เบิกเราเบิกได้นี่คือการทำงานไม่ถูกต้องถ้าเราขืนดันทุรังทำไปนั่นก็คือการทุจริตต่อ หน้าที่นะครับนี่ครับการระดมมา
นะคะของกลุ่ม7ทุจริตคอร์รัปชันนะคะหมายถึงจากที่เราระดมความคิดเห็นกันของสมาชิกภายในกลุ่มนะคะ หมายถึง การประพฤติชั่วโกงไม่ซื่อตรงขาดคุณธรรมและจริยธรรมยึดผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าส่วนรวมนะคะอย่างเช่นการฉ้อราษฎร์บังหลวง
อืม
โดยขอเปอร์เซ็นต์จากยอดเงินโครงการที่จะดำเนินการหรือว่าการรับเงินตั้งโต๊ะการโกงเวลา การไม่ยึดถือกฎระเบียบข้อกฎหมาย
อืม
หรือว่าการรับของขวัญเกินราคา 3,000 บาท ค่ะ แค่นี้ค่ะจบการนำเสนอ
โอเคครับ
กลุ่มเราอุบลสกลสุโขรู้ทันคนโกง การทุจริตเป็นพิษต่อสังคม
การทุจริตเป็นพิษต่อสังคม
เออ
หัวข้อกรณีที่3นะครับท่านสามารถรับเชิญไปร่วม ท่องเที่ยว เล่นกอล์ฟจากบุคคลที่มีความสัมพันธ์ ทางธุรกิจหน่วยกับหน่วยงานได้หรือไม่ ทางกลุ่ม7ลงมติว่าไม่ครับ
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ผม
เขาชวนไป ท่องเที่ยวหรือไปเล่นกอล์ฟไปออกรอบกับคนที่มีส่วน
ใช่ครับ
สัมพันธ์ทางธุรกิจกับหน่วยงานคำตอบของเราคือไม่ได้
ใช่ครับ
ขอเหตุผลครับ
เพราะ ถ้าเขาไม่หวังผลประโยชน์กับเราเขาคงไม่เชิญเราไปร่วมท่องเที่ยวหรือเล่นกอล์ฟอะไรครับเพราะว่ายังไงล่ะมัน
ใช่
ถ้าหน่วยงานเรากำลังก่อสร้างหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เขา
อยู่ๆเขาจะมาชวนเราทำไม
เออใช่ พอเขาเชิญเราไปถ้าเราตกลงไปกับเขาเขาอาจจะ บังคับให้เรา ไปเซ็นในตัวนั้นเพราะว่าเราร่วมลงไปร่วมไปท่องเที่ยวกับเขาแล้วนะครับ
แล้วถ้าปฏิเสธไม่ได้ทำไงครับ
แล้วเราปฏิเสธไม่ได้เพราะเราลงทุนเขาไปแล้ว
เขาแบบเซ้าซี้เหลือเกินไปเธอไม่ได้มีผลประโยชน์อะไร
ครับผม คือเราไม่ถ้าเราร่วมไปกับเขาแล้ว เราไม่สามารถจะปฏิเสธได้เพราะเราเขาลงทุนไปเยอะแล้วนะ
อืม ตัดไฟแต่ต้นลม
เราก็เลยตัดไฟแต่ต้นลงไม่ไปครับเพื่อความโปร่งใสครับ
โอเค โอเคอันนี้ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณกลุ่ม7มากนะครับ
ขอบคุณครับ
ก็กำลังศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงๆจังๆอยู่ครับ อันนี้คือรูปแบบในอนาคตชี้ให้เห็น เมื่อกี้เนี่ยทางเนี้ยที่น้องๆพูดกันมานี่ใช่เลยครับความรู้ความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีจะเกิดการทุจริตขึ้นมาอย่างแรง นั่นหมายถึงว่าการทุจริตผ่านโซเชียลมีเดียครับ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะขี่มอเตอร์ไซค์ไล่จับโจรทุกวันนี้อย่างเดียวไม่พอแล้วจะมีเจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งครับคือปราบโจรไซเบอร์ทางโซเชียลมีเดียครับ